สวัสดีค่ะนักศึกษาที่เรียนวิชาภาษีอากรสอง สัปดาห์นี้เราก็จะมาศึกษาต่อในบทที่สี่ ภาษีมูลค่าเพิ่ม Value Added Tax ภาษีมูลค่าเพิ่ม หัวข้อที่จะศึกษาในบทที่สี่นี้ก็จะศึกษาเกี่ยวกับการที่ต้องเสียและไม่เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ผู้มีหน้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ใบกำกับภาษี การจัดทำใบกำกับภาษี ภาษีซื้อต้องห้าม และการเฉลี่ยภาษีซื้อ การที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ได้แก่ การขาย การขายสินค้าที่เป็นสังหาริมทรัพย์ และหรือการให้บริการ โดยทั่วไปเป็นการกระทำทางธุรกิจหรือวิชาชีพ กิจการที่ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็จะมาดูนะคะว่ากิจการใดบ้างไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็จะเป็นกิจการที่ถูกกำหนด ให้เสียภาษีธุรกิจเฉพาะ เช่นการให้บริการทางการเงิน การขายจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นทางการค้าหรือหากำไรตามที่กำหนดไว้ในมาตรา เก้าสิบเอ็ดทับสอง กิจการที่เข้าข่ายต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่ได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มตามมาตรา แปดสิบเอ็ด วงเล็บหนึ่ง วงเล็บก ถึงฉ สรุปได้ดังนี้ ฉะนั้นกิจการต่อไปนี้นะคะ เข้าข่ายต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่ได้รับการยกเว้นนะ เช่น การขายสินค้าบางประเภท การขายพืชผลทางการเกษตรที่ยังไม่แปรรูป ทั้งมีชีวิต และไม่มีชีวิต ปุ๋ย ปลาป่น อาหารสัตว์ ยาหรือเคมีภัณฑ์ที่ใช้สำหรับพืชหรือสัตว์ ฉะนั้นตรงนี้นะคะ การขายพืชผลทางการเกษตร เฉพาะที่ยังไม่แปรรูป ยกตัวอย่าง เช่น เรามี บ่อปลานะคะ เราจับปลาไปขายนะ พาปลาไปขายนะคะ ถ้าเกิดในกรณีที่นำเรานำปลาไปแปรรูปเป็นอาหารกระป๋องนะคะ ตรงนี้เรียกว่าได้ผ่านการแปรรูป การแปรรูปเช่นนี้ก็จะต้องเสียภาษี มูลค่าเพิ่ม นะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการขายหนังสือพิมพ์ นิตยสาร หรือตำราเรียน เป็นกิจการที่รับการยกเว้น ต่อไปการให้บริการบางประเภท ตามมาตรา แปดสิบเอ็ด วงเล็บหนึ่ง วงเล็บช ถึงถ เช่น การให้บริการทางการศึกษา ห้องสมุด พิพิธภัณฑ์ สวนสัตว์ การให้บริการที่เป็นงานศิลปะและวัฒนธรรม การประกอบโรคศิลป์นะอันนี้ก็จะเป็นวิชาชีพอิสระนะคะการประกอบโรคศิลป์การสอบบัญชีการว่าความหรือการประกอบวิชาชีพอิสระอื่นตามที่อธิบดีกำหนดการให้บริการรักษาพยาบาลของสถานพยาบาลการให้บริการวิจัยการให้บริการทางวิชาการการให้บริการตามสัญญาจ้างแรงงานการจัดบริการแข่งขันกีฬาสมัครเล่นการให้บริการขนส่งในราชอาณาจักรการให้บริการขนส่ง ทางบกระหว่างประเทศ การให้บริการเช่าเช่านะคะการให้บริการเช่าอสังหาริมทรัพย์ ในกรณีนี้จะได้รับการยกเว้นนะคะภาษีมูลค่าเพิ่ม กิจการที่ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มต่อนะคะก็คือการขายสินค้าและการให้บริการที่รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มตามพระราชกฤษฎีกาหลายฉบับเช่นการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลการให้บริการสีข้าวนี่ก็คือการให้บริการสีข้าวก็จะเป็นโรงสีนะคะต่อไปการนำเข้าการนำเข้าสินค้าที่เป็นพืชผลทางการเกษตร ยังไม่แปรรูปนะคะ เป็นสัตว์นะคะทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตปุ๋ยปลาป่นอาหารสัตว์ยาหรือเคมีภัณฑ์ที่ใช้สำหรับพืชหรือสัตว์ยาหรือเคมีภัณฑ์ที่ใช้สำหรับพืชหรือสัตว์หนังสือพิมพ์นิตยสารหรือตำราเรียน สองจุดสองจุดห้า การขายสินค้าหรือให้บริการที่อยู่ในบังคับต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่มูลค่าของฐานอันนี้คือฐานภาษีเนี่ยไม่เกินไม่เกินมูลค่าของฐานภาษีของกิจการขนาดย่อมก็คือ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปีซึ่งได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มฉะนั้นกิจการใดนะคะอยู่ในข่ายที่บังคับต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มแต่มูลค่าของฐานก็คือว่ารายได้จากการขายสินค้าหรือบริการเนี่ยไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านต่อปีก็จะได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม มาดูนะคะว่าจะเป็นใครบ้างก็จะมีหนึ่งผู้ประกอบการ ที่ใช้คำว่าผู้ประกอบการได้แก่ บุคคลธรรมดาคณะบุคคลเป็นคณะบุคคลที่มิใช่นิติบุคคลหรือนิติบุคคลที่ขายขายสินค้า หรือให้บริการ ในทางธุรกิจหรือวิชาชีพ ที่ประกอบกิจการในประเทศไทย ประกอบกิจการในประเทศไทยนะคะในราชอาณาจักร ไม่ว่าจะจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่ สอง ผู้นำเข้าซึ่งหมายถึงผู้ประกอบการหรือบุคคลอื่นซึ่งนำสินค้า นำสินค้าเข้าไทยนะคะนำสินค้าเข้ามาในราชอาณาจักรไม่ว่าเพื่อการใดๆไม่ว่าเพื่อการใดๆนะคะต่อไปข้อสามผู้ที่กฎหมายกำหนดให้เป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มตามมาตรา แปดสิบสองทับหนึ่ง ทั้งนี้ไม่มีบทบัญญัติใดที่เป็นข้อยกเว้นให้กับผู้ไม่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้ตามประมวลรัษฎากรเช่นสหกรณ์การเกษตรซึ่งเป็นนิติบุคคลตามพรบสหกรณ์ไม่ได้ถูกกำหนดให้เป็นนิติบุคคล ที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้ ตามมาตรา สามสิบเก้า เมื่อสหกรณ์นั้นจัดหาวัสดุการเกษตรมาจำหน่ายให้แก่สมาชิกถือว่าเป็นการขายสินค้าทางธุรกิจจึงเข้าข่ายเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม สหกรณ์ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก่อนเริ่มดำเนินการหรือจะรอให้มีรายได้ใกล้ถึงเกณฑ์ก็คือมีรายได้นะคะถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปีก็ได้ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความพร้อมของสหกรณ์ฉะนั้นในข้อสามนี้นักศึกษาก็ต้องศึกษาดูให้ดีนะคะในเรื่องของสหกรณ์ ความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มการที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มถูกกำหนดให้มีความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม Tax Point ตามมาตรา เจ็ดสิบแปด ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเกี่ยวข้องโดยตรงกับกับอะไรคะกับฐานกับฐานนะคะกับฐานภาษีมูลค่าเพิ่มและการจัดทำใบกำกับภาษี ผู้ประกอบการต้องจัดทำทันทีจัดทำใบกำกับภาษีทันทีที่ความรับผิดในภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้นเดี๋ยวเราก็จะไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ Tax Point นะคะในแต่ละกรณีว่าเกิดขึ้นเมื่อใดนะคะเขาบอกว่าเพื่อส่งมอบต้นฉบับให้กับผู้ซื้อสินค้าหรือผู้รับบริการ และให้นำสำเนาใบกำกับภาษีนั้นมาเป็นเอกสารประกอบการบันทึกรายการเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มตามหลักและวิธีปฏิบัติทางการบัญชีและจัดทำมีการจัดทำรายงานเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มตามที่ประมวลรัษฎากรกำหนด ความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับนิยามศัพท์นะคะในภาษีมูลค่าเพิ่มก่อนนะคะมาตรา เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง วงเล็บแปด คำว่าขายในภาษีมูลค่าเพิ่มนั้นหมายถึงอะไร คำว่าขายจะหมายความว่าการจำหน่ายนะคะมีการเรียกว่าการจำหน่าย ขายก็คือจำหน่ายนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะจำหน่ายจ่าย จ่ายโอนสินค้า ไม่ว่าจะมีประโยชน์หรือค่าตอบแทนหรือไม่วรรคหลังนี้นะคะต้องต้องเป็นการที่เรียกว่าต้องเข้าใจนะคะว่าเวลาเราโอนหรือจำหน่ายสินค้านั้นนะคะบางครั้งนั้นก็จะไม่ได้รับนะเป็นเงินนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการขายและให้หมายความรวมถึงวงเล็บกสัญญาเช่าซื้อสินค้าสัญญาเช่าซื้อสินค้า ที่ถือว่าเป็นการขายนะคะสัญญาซื้อขายผ่อนชำระที่กรรมสิทธิ์ในสินค้ายังไม่โอนไปอย่างผู้ซื้อเมื่อได้ส่งมอบสินค้าให้ผู้ซื้อแล้วหรือสัญญาสัญญาจะขายที่เป็นไปตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่อธิบดีกำหนดโดยอนุมัติรัฐมนตรีนะคะ วงเล็บขอ ส่งมอบสินค้าให้ตัวแทนอันนี้เพื่อขาย นะคะอันนี้เป็นลักษณะของตัวแทนนะคะ วงเล็บคอส่งสินค้าออกออกนอกราชอาณาจักร วงเล็บงอนำสินค้าไปใช้ไม่ว่าการใดๆนำสินค้าไปใช้นะคะเว้นแต่การนำสินค้าไปใช้เพื่อการประกอบภาระของตนเองโดยตรงตามหลักเกณฑ์วิธีการ และเงื่อนไขที่อธิบดีกำหนดฉะนั้นเวลาผู้ประกอบการนำสินค้าไปใช้ไม่ว่าการใดๆนะคะถือว่าเป็นการขายข้อยกเว้นตรงนี้นะคะก็หมายความว่าสมมุติว่าเรามีกิจการนะคะเอ่อแล้วเราซื้อวัตถุดิบเข้ามาที่จะทำการผลิตนะคะผลิต ผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อเรามีการเบิกวัตถุดิบไปใช้ในการผลิตตรงนี้นะคะยกเว้นนะคะไม่ถือว่าเป็นการขายนะคะ ต่อไปการขายนะคะก็จะมีวงเล็บจอมีสินค้าขาดจากรายงาน มีสินค้าขาดจากรายงานสินค้าสินค้าขาด ก็ถือว่าของที่หายไปนะคะก็ถือว่าเป็นการขายสินค้าขาดจากรายงานสินค้าและวัตถุดิบ ต่อไปวงเล็บฉอมีสินค้าคงเหลือในกรณีที่มีสินค้าคงเหลือหรือมีทรัพย์สินที่มีไว้ใช้ในการประกอบกิจการเหลืออยู่ณวันเลิกณวันเลิกประกอบกิจการ นะคะแต่ไม่รวมถึงสินค้าคงเหลือและทรัพย์สินของผู้ประกอบการซึ่ง ได้ควบเข้ากันหรือได้โอนกิจการทั้งหมดให้แก่กันทั้งนี้ผู้ประกอบการใหม่อันได้ควบเข้ากันหรือรับเป็นผู้รับโอนกิจการเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มฉะนั้นตรงนี้เวลาเราเลิกกิจการนะคะแล้วก็มีสินค้าและทรัพย์สินนะคะคงเหลืออยู่นะคะในวันเลิกกิจการก็ถือว่าอยู่ในหัวข้อคำว่าขายนะคะต่อไปชกรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม เราก็ต้องเข้าใจนะคะเกี่ยวกับคำนิยามศัพท์ต่อนะคะตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง วงเล็บเก้า สินค้า สินค้านั้นหมายความว่าสินสินทรัพย์สินที่มีรูปร่างหรือไม่มีรูปร่าง ที่อาจมีราคาและถือเอาได้ไม่ว่าจะมีไว้เพื่อขายเพื่อใช้หรือเพื่อการใดๆและให้หมายความรวมถึงสิ่งของทุกชนิดที่นำเข้า อันนี้คือคำนิยามของคำว่าสินค้า คำนิยามศัพท์ต่อนะคะในมาตรา เจ็ดสิบเอ็ดทับหนึ่ง วงเล็บสิบ คำว่าบริการ บริการนั้นหมายความว่าการกระทำใดๆอันอาจหาประโยชน์อันมีมูลค่าซึ่งมีใช้การขายสินค้าการให้ความหมายรวมถึงการใช้บริการรวมถึงการใช้บริการของตนเองไม่ว่าประการใดๆแต่ทั้งนี้ไม่รวมถึงไม่รวมถึง การให้บริการหรือการนำสินค้ามาใช้เพื่อประกอบกิจการของตนเองโดยตรงตามหลักนะคะเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่อธิบดีกำหนด วงเล็บขอการนำเงินไปหาประโยชน์โดยการฝากธนาคารหรือซื้อพันธบัตรหรือหลักทรัพย์ วงเล็บคอการกระทำตามที่อธิบดีกำหนดโดยอนุมัติรัฐมนตรีมาตรา เจ็ดสิบเอ็ดทับหนึ่ง วงเล็บสิบเอ็ด ผู้นำเข้าหมายความว่าผู้ประกอบการหรือบุคคลอื่นซึ่งนำเข้า คำนิยามศัพท์มาตรา เจ็ดสิบเอ็ดทับหนึ่ง วงเล็บสิบสอง นำเข้าหมายความว่านำสินค้าเข้ามาในราชอาณาจักรและให้หมายความรวมถึงและให้หมายความรวมถึงการนำสินค้าที่ต้องเสียอากรขาเข้าหรือได้รับการยกเว้นอากรขาเข้าตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร ออกจากเขตปลอดอากรโดยมิใช่การส่งออกด้วย นิยามศัพท์ในมาตรา เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง วงเล็บยี่สิบ คำว่าสถานประกอบการหมายความว่าสถานที่ซึ่งผู้ประกอบการใช้ประกอบกิจการเป็นประจำและให้หมายความรวมถึงสถานที่ซึ่งใช้เป็นที่ผลิตหรือเก็บสินค้าเป็นประจำด้วย นอกจากนี้มาตรา เจ็ดสิบเจ็ดทับสอง ยังได้กำหนดให้การกระทำของกิจการที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มได้แก่ การขายสินค้าหรือการให้บริการโดยผู้ประกอบการและการนำเข้าสินค้าการนำเข้าสินค้าโดยผู้นำเข้า รวมถึง กำหนดเงื่อนไขของการให้บริการไว้ดังนี้การให้บริการ การให้บริการ ในราชอาณาจักร ให้หมายถึงบริการที่ทำในราชอาณาจักรโดยไม่คำนึงว่าการใช้ การใช้บริการนั้น จะอยู่ต่างประเทศหรือในราชอาณาจักร การใช้บริการนะคะจะอยู่ในต่างประเทศหรือในราชอาณาจักรซึ่งรวมถึงการให้บริการ การให้บริการที่ทำในต่างประเทศ และได้มีการใช้บริการนั้นในราชอาณาจักรให้ถือว่าการให้บริการนั้น เป็นการให้บริการในราชอาณาจักร ความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องได้แก่ มาตรา แปดสิบสอง และมาตรา แปดสิบสองทับหนึ่ง รวมทั้งนิยามศัพท์อื่นในมาตรา เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง เพิ่มเติมอีก จึงจะนำมาสรุปได้ว่าถ้าผู้มีหน้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มทำธุรกรรม นะทำธุรกรรมที่เป็นไปตามคำนิยามศัพท์ ขายบริการนำเข้าตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง วงเล็บแปด วงเล็บสิบ และวงเล็บสิบสอง ความผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มก็จะเกิดขึ้นทันที เช่นกรณีดังต่อไปนี้การบริจาค การบริจาคสินค้านะคะการบริจาคสินค้าของผู้ประกอบการจดทะเบียนให้ถือว่าเป็นการขาย เว้นแต่บริจาคให้แก่ส่วนราชการ ต่อไปวงเล็บสองผู้ประกอบการจดทะเบียนที่มีทรัพย์สินที่มีทรัพย์สิน ที่มิได้มีไว้เพื่อขายไม่ว่ากรณีใดๆอันนี้ก็จะมาเกี่ยวโยงเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินแล้วนะคะทรัพย์สินนั้นถือว่าเป็นสินค้า ตามนิยามศัพท์ด้วย ดังนั้นเมื่อมีการขายทรัพย์สินที่มิใช่สินค้าดังกล่าวความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ย่อมเกิดขึ้นเช่นเดียวกับการขายสินค้า ตามปกตินะคะ ความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มข้อที่สาม เรามาดูข้อที่สามนะคะการนำการนำสินค้าหรือบริการ ไปใช้เพื่อกิจการของตนของตนเอง ถือว่าเป็นการขายตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง วงเล็บแปด วงเล็บสาม และให้เป็นการ ให้บริการที่หาประโยชน์ตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง วงเล็บสิบ แต่มีบางกรณีตามประกาศของอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับมูลค่าเกี่ยวกับมูลค่าเพิ่มฉบับที่หนึ่งและฉบับที่สอง ที่ได้กำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไข การนำสินค้าอันนี้อาจารย์ได้กล่าวไปเมื่อกี้นี้แล้วนะคะและบริการไปใช้เพื่อประกอบกิจการของตนเองโดยตรงไม่ถือว่าเป็นการขายอันนี้คือการนำสินค้าไปใช้ ในการผลิตสินค้าในการอุตสาหกรรมนะคะวัตถุดิบก็ถือว่าเป็นสินค้าเมื่อนำสินค้านั้นนำวัตถุดิบ ซึ่งถือว่าเป็นสินค้าของการอุตสาหกรรมไปใช้ในการผลิตในกรณีนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นการขายนะคะ อันนี้ก็เป็นการนำไปใช้เพื่อประโยชน์ของทรัพย์สินที่มีไว้เพื่อ การประกอบกิจการของตนเอง แต่สินค้าและบริการดังกล่าวจะไม่ใช่รถยนต์นั่งที่มีที่นั่งไม่เกินสิบคน ฉะนั้นในกรณีที่เป็นรถยนต์นั่งที่เป็นมีที่นั่งเนี่ยไม่เกินสิบคนตามกฎหมายว่าด้วยพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิตที่นำมาใช้เพื่อการประกอบกิจการของตนเองซึ่งรวมถึงสินค้าและบริการที่นำไปใช้เพื่อการรับรองหรือการใช้รถยนต์นั่งดังกล่าว กรณีไม่ถือว่าเป็นการขายตามประกาศอธิบดี นะคะให้รวมถึงการที่ผู้ผลิตหรือผู้จำหน่ายรถยนต์นำรถยนต์นั่งไปไว้ในสถานที่แสดงรถยนต์เพื่อขายด้วย ความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มวงเล็บสี่ การนำเข้าไม่ว่าสิ่งที่นำเข้าจะเป็นของฝากของขวัญหรือสิ่งของใดๆไม่ว่าผู้ที่นำเข้าจะเป็นผู้ประกอบการที่ขายสินค้านั้นหรือไม่ก็ตาม ให้ถือว่าเป็นการนำเข้าสินค้า ผู้นำเข้า มีหน้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง วงเล็บเก้า วงเล็บสิบเอ็ด และวงเล็บสิบสอง ความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มตามมาตรา เจ็ดสิบแปด มีดังนี้ การขายสินค้า กิจกรรมการขายเสร็จเด็ดขาดสัญญาจะขาย ความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเมื่อมีการส่งมอบสินค้าถ้าเป็นในเรื่องของสินค้าก็จะเป็นการส่งมอบสินค้าการเช่าซื้อขายผ่อน ที่กรรมสิทธิ์นะคะยังไม่โอนไปยังผู้ซื้อ ตรงนี้นะคะแท็กพอยต์ความรับผิดจะเกิดขึ้นตามงวดที่ถึงกำหนดชำระ การฝากขายที่เป็นไปตามเงื่อนไขแห่งแห่งประกาศของอธิบดีกรมสรรพากรฉบับที่แปดนะคะ ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการฝากขายเมื่อตัวแทนส่งมอบสินค้าให้แก่ลูกค้า มันก็จะมีเว้นแต่เว้นแต่ตัวแทนโอนกรรมสิทธิ์ชำระราคาหรือได้ออกแบบกับภาษีก่อนที่จะมีการส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้า การส่งออก Tax Point จะเกิดขึ้นก็เมื่อชำระอากรขาออกวางหลักประกันจัดให้มีผู้ค้ำประกันอากรขาออก การขายกระแสไฟ น้ำประปาหรือสินค้าที่ไม่มีรูปร่างเมื่อรับชำระราคา การขายสินค้าด้วยเครื่องอัตโนมัติเมื่อนำเงินสดออกจากเครื่องอัตโนมัติ Tax Point นะคะในกรณีการให้บริการกิจกรรมนะคะการให้บริการโดยมีค่าตอบแทนเมื่อได้รับชำระราคาเว้นแต่มีการออกใบกำกับภาษีก่อนรับชำระราคาการให้บริการโดยไม่มีค่าตอบแทนเมื่อเมื่อเมื่อมีการใช้บริการไม่ว่าโดยตนเองหรือบุคคลอื่นเว้นแต่มีการออกใบกำกับภาษีก่อนได้การให้บริการที่กำหนดในต่างประเทศและใช้บริการในประเทศไทยเมื่อชำระราคาค่าบริการผู้จ่ายเงินต้องนำส่ง แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยยื่นแบบ ภพสามสิบหก การให้บริการด้วยเครื่องอัตโนมัติเมื่อมีการนำเงินออกจากเครื่องการรับชำระค่าบริการด้วยบัตรเครดิตการชำระนะคะค่าบริการด้วยบัตรเครดิตเมื่อมีการออกหลักฐานการใช้บัตรเครดิตกรณีรับโอนสิทธิ์ในบริการที่เคยเสียแวตอัตรา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อชำระค่าบริการสำหรับความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มมาตรา เจ็ดสิบแปด สำหรับการนำเข้าการนำสินค้านะคะการนำเข้าสินค้าทุกกรณีความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเมื่อชำระอากรขาเข้าการวางหลักประกันอากรจัดให้มีผู้ค้ำประกันอากรขาเข้าเว้นแต่ไม่ต้องเสียอากรหรือได้รับการยกเว้นอากรกรณีผิดเงื่อนไขเกี่ยวกับสินค้านำเข้าที่จำแนกประเภทไว้ในภาคว่าด้วยของที่รับการยกเว้นอากรขาเข้าเกิดขึ้นพร้อมกับความผิดตามกฎหมายว่าด้วยพิกัดอัตราศุลกากรก็ขอจบการบรรยายในส่วนที่หนึ่งซึ่งเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มพบกันในตอนที่สองในบทที่สี่นะคะ